สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมมีปืน Deceiver ปืนกัดกร่อนขนาดกลางมาแจก 7 รางวัล ว้าว คือเรามีแจกปืนสนิมกลางสนิมเล็กไปแล้ว คราวนี้ครับผมมาถึงปืนกัดกร่อนขนาดกลางกันบ้างเฮ้ยปืนกัดกร่อนขนาดเล็กทิกเซอร์ก็แจกไปแล้วนี่ว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นอันสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยปืนกัดกร่อนขนาดกลางนะครับผมยิงที่ระยะ600 เมตร reload 5 วินาที และดู แม้ว่า damage ของมันจะน้อยนิด จิ๊บจอยมากๆเลยเฮ้ยแต่ว่าค่ากัดกร่อนของมันเฮ้ยเอาเรื่องครับผม ซึ่งตัว damage ของมันครับผมอาจจะแค่ 195 ใช่ไหมล่ะ ประเด็นคือ1 magazine น่ะมันมี 30 นัดครับ และค่ากัดกร่อนของมันครับผม มันซ้อนกันได้ 30 ชั้นใช่ไหมชั้นหนึ่งเนี่ยมัน 343 ใช่ 1 วินาทีครับผมมันจะกัดกร่อน 1290 เฮ้ย นี่คือซ้อนกัน 30 ชั้น และถ้าเกิดมันกัดกร่อนครบ 15 วินาทีครับผม มันจะทำ damage 154,350 แม้ว่า damage มันจะน้อยนิดก็ตามครับผม แต่ค่ากัดกร่อนมันมหาศาลมากๆเลย ว้าว ถ้าเกิดหุ่นตัวนั้นมันไม่มีโล่นะ <laughs> แต่ถ้าเกิดมีโล่เราก็ให้รอให้โล่มันหมดหรือเจาะโล่ไปก็ได้ครับผม150,000ที่เลเวล12 Mark 2นะครับ และกติกาในการลุ้นรับ Deceiver ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเลย ขั้นแรกนะครับผมกด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลย หลังจากกด Subscribe แล้วครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และขั้นตอนที่3ครับผมสำคัญมากๆเลยนะ ในช่องคอมเมนต์ครับผมเพื่อนๆพิมพ์ #DMBL เว้นวรรคครับผมตามด้วย ID และก็ platform ของเพื่อนเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม #DMBL เว้นวรรคครับผมตามด้วย ID และก็ platform ของเพื่อนเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Deceiver สุ่มแจกคนละ1รางวัลจำนวน 7 รางวัลแล้ววู้ฮู้นะปืนใหม่ครับผมเพิ่งมา ถ้ากัดกร่อนมันนะพวกต้านทานแท้งยิงไททันเข้าดีนักแลครับผม แต่จะแพ้พวกโล่เหลืองหน่อยหนึ่งนะ ถ้าเกิดมันมีโล่อยู่เราก็เจาะโล่ได้ เข้าเนื้อเต็มๆครับผมกัดกร่อนหนึ่งกระบอกนะ 150,000ว้าวโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายบอลเลอร์